สบายดีน้ำท่วม Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ วันนี้นะคะดิฉันก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่หน้าลานพระพุทโตค่ะ หรือว่าพระพุทธาภิธรรมนิมิตนะคะ มาชมกิจกรรมมหา Big Cleaning ที่บริเวณหน้าองค์พระพุทโตลานสะโพ แล้วก็แก่งสะโพ วันนี้นะคะมีทีมงานเยอะมากค่ะ ทั้งนักเรียนจากสันติอโศก แล้วก็ญาติธรรมที่มาร่วมงาน ซึ่งวันนี้ถือว่าญาติธรรมได้มาช่วยกันเยอะเป็นพิเศษค่ะ เรามาดูกิจกรรมวันนี้นะคะว่าบริเวณลานสะโพหน้าองค์พระพุทโตเนี่ยจะสะอาดเอี่ยมอ่องอย่างไรกันค่ะ
จำฝังใจน้ำตารินไหลไทยเมืองอุบล น้ำลงเมืองร้างไม่น่ายินยนบ้านพังนาล่มต้มทำลาย
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจให้กลับคืน Big Cleaning ให้กลับคืน พลังน้ำใจจะอยากยืน เมืองดอกบัวจะกลับคืนอีกครั้ง
วันนี้แหม่มให้เด็กมาทำอะไรบ้างคะ
อ๋อวันนี้นะคะเราก็รวมสองโรงเรียนเนาะสัมมาสิกขาราชธานีอโศกกับสันติอโศกเพื่อที่จะมาเคลียร์พื้นที่หน้าองค์พระนะคะเนี่ยค่ะน้ำมันท่วมเนาะพัดพาขี้ดินก้อนหินมาทับถมหินใหญ่ที่เราจะต้องโชว์เนาะแล้วก็มาเคลียร์ทำความสะอาดขัดล้างเพราะมันมีตะไคร่น้ำแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือพระพุทโธเราเราจะ ไล่ฝ้ากระและจุดด่างดำออกให้มองเห็นหน้าขาวผ่องของพระพุทโธนะคะ
วันนี้การทำงานเป็นยังไงบ้างคะแบ่งงานเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็แบ่งงานส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นทีมศิษย์เก่าที่จะที่รับอาสาไล่ฝ้ากระนะคะแล้วก็เด็กสันติอโศกกับเด็กราชธานีอโศกเราก็จะลุยทำความสะอาดเคลียร์ห้าสอตรงก้อนหินให้ได้มากที่สุดนะคะเพราะว่านี่เข้าวันที่สี่แล้วนะคะยังไม่เสร็จเลยงานใหญ่มากค่ะวันนี้เราก็รบกวนนะคะกราบนิมนต์ท่านสมณขุนศึกนะคะทีมลานเบิ่งฟ้านะคะเพราะว่าท่านมีเครื่องฉีดแรงดันก็ให้ท่านมารับผิดชอบร่วมกับศิษย์เก่าเป็นการดูแลองค์พระพุทโธนะคะแล้วก็ขอแรงคนงานของหลวงพ่อด่วนดีมาช่วยตั้งนั่งลานให้นะคะเพื่อทำงานได้สะดวกแล้วก็สำเร็จตามเป้าที่เราได้ตั้งไว้
เอาเป็นกำลังใจนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่
Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล
พูดนี่โอ้เขาบอกมันจะมาลูกเฮ็ดจังไดก็ได้แต่แผ่นหินมันโตเมืองแน่มันเฮ็ดจนงามเลยน่ะ
อ่า อ่านั่นแหละ แต่แต่ว่ามันมันไปดูดน้ำขี้โคลนด้วยแต่มันน่าจะไปดูดเอน้ำสะอาด
เป็นหยังคือบ่บอกในต้มอันไปดูดน้ำสะอาดมาน่ะ
นู่นมันต้องดูดน้ำสะอาดมาหน่อยดูดน้ำขี้โคลนมาคือก็มันก็วนอยู่
แต่ว่าแต่ว่าสายแต่แต่ว่าสายมันบ่ยาวแม่นบ่หรือว่า
เออ อ่านั่นแหละมันสายบางอย่างมันก็เลยได้เท่านั้น
เอาเอาเอาแบบนี้ได้บ่เขาถอยสายไปแล้วก็เอาสายจากหลวงพ่ออีกสายหนึ่งก็เป็นสองฟังนี่สองฟังนี่สอง
อ่า อ่า แมน ใช่
อืม
นี่ไงเห็นไหมมันเจอหินแล้วเนี่ย
เฮาเฮาเฮาเบิ่งแล้วกันสั่นเดี๋ยวมันสิบ่แล้ว
มาแล้ว
เออ
เพราะว่าอันตอนว่างหินเนี่ยมันว่างหินแม่น้ำไปน้ำอยู่แล้วมันมีทรายอยู่แล้วขี่โคลนมันนิดเดียวขี่โคลนที่มาจากน้ำน้ำท่วมอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
แต่อันนี้เขาเล่นกระแทกลงไปเบิร์ดมันก็เจาะหูไง
อ่าอ่าอ่า
อ่า เป้าหมายของเขาคือโซ่หินเขาก็ต้องล่างแผ่นหินแล้วก็เอาหินแม่น้ำลงมาตามตะเข็บ
อืม
อ่าหินแม่น้ำมันจะลงมาตามตะเข็บอยู่เนี่ย
อืม
นั่นแหละมันเป็นจังสั้น เดี๋ยวผมจะไปหาที่วางในปั๊มใหม่ตรงนี้เดี๋ยว
เออไอ้ฟังปั๊มไม่ซะเฮาสิได้ถอดสายจากหลวงพ่อมาสายหนึ่ง
Big Cleaning Save อุบล พลังคนไทยล้างบ้านล้างเมืองใหม่ Big Cleaning Save อุบล พลังน้ำใจสว่างไสวัยในอุบล ขอบคุณคนไทยที่ไม่ทิ้งกัน ขอบคุณสวรรค์ให้รวมแผ่น
ตอนนี้ก็สี่โมงเย็นแล้วนะคะ ทั้งประเว
ให้ครบทุกอย่าง
ผู้ใหญ่บ้านขี้ แล้วก็ธรรมนูญค่ะ
แล้วน้ำยาห้องน้ำเนี่ยผม
สามหนุ่มสามมุมค่ะ กำลังขัดหน้าองค์พระอยู่นะคะ พระพุทธาที่ทำนิมิตตอนนี้หน้า เริ่มใสไร้รอยด่างแล้วค่ะ
ไม่น่ายินยนบ้านพังนาล่มต้มทำลาย
ล้างเมืองให้สดใส ล้างใจให้กลับคืน Big Cleaning ให้กลับคืน